เนื้อ
ทำไม
สวัสดีค่ำคืนก่อนหวยออกเราจะมาชุมนุมกันโดยไม่ได้นัดหมายนะ
พวกเราเรามาชุมนุม
ที่เต้นมาที่
ย้ายจับก่อน
ที่เต้นที่เต้นอะไรเนี่ย
ก็
ก็
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลง
ทั้งรุ่นทั้งรุ่นเด็กรุ่นใหม่รุ่นเก่ารุ่นเก่า พี่พี่หน่อยดูให้เกียรตินักร้องมากเลยเต้นนำเลย
ไม่ได้พบกันนานนะ
เข้าเนื้อเลย
พบกับผงานเพลงแรกครับ
และเพลง
เพลงเดียวพอ พอแล้วพอ ร้องเพลงแค่เพียงนี้ก่อน
ที่ฟังเต้นฟังพอพอพอลองเพลงเต้นนะเต้นนะเต้นเป็นหางเครื่องลูก
เอาเพลง
แต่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 
หนูอยากหนูอยากร้อง
ไม่แล้วแล้วแล้วเอวเป็นอะไรช่วงเอวน่ะ
ได้ไงล่ะพ่อ
มันไม่มีลูกเพลงนั้น
ได้ไหมอ่ะนะนะนะ
คุณยายเอามาแถวนี้ไหมเดี๋ยวจะล่วง
พี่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 
เต้นอ่ะเต้น
พี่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 หลอกพี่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 หลอกพี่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 หลอกพี่พี่
โอ้พ่อ
อ่ะหนึ่งสองสามอ่ะ
นี่เป็นแฮปปี้
นั่นจะไปทางไหนอีกแหละ
มาแล้ว
เต้นลูก.